นี่คืออาณาจักรใหม่ของพวกเรา อาณาจักรบ้านต้นไม้เพื่อนๆรู้ใช่ไหม ศาสตราจารย์บอกให้ผมได้มา research เช็คสภาพอากาศเพราะกลัวอาณาจักรจะล่มสลายลง เมื่อคืนเวลา 2:48 นาทีไม่มีฝนอากาศ 26 องศา แต่พอเวลาเช้าเวลากลางวันมีพายุฝนฟ้าคะนองในบางส่วนของพื้นที่ และนั่นคือเหตุผล ผมดูต่อไปในเวลากลางคืน มีโอกาสที่ฝนจะตกถึง 90% และเป็นไปได้ที่จะเกิดพายุฟ้าคะนองถึง 56% ผมคิดว่าศาสตราจารย์คงเสียใจถ้าอาณาจักรบ้านต้นไม้ของเราล่มสลายลง ในคลิปวิดีโอนี้เราจะไปแคมป์เฝ้ายามกัน 24 ชั่วโมงกลางพายุ เอาชีวิตรอดบนอาณาจักรบ้านต้นไม้ hiend กัน เฮเมเราทำอะไรดีอ่ะใครมีไอเดียอะไรไหม
ผมก็คิดไอเดียไม่ออกเลยอ่ะทำไมกูออกไปเป็นการ์ตูน
ฉันว่า เราแอบไปเที่ยวตีกะหรี่กะหรี่กะหรี่กันไหม ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ศาสตราจารย์บอกพวกเราว่าห้ามพวกเราออกไปในเขตเวทมนต์แห่งนี้
แฮเม เธอมีผ้าคลุมร่องหนนี่
โอ้ดูสิมอนโหลดูสิมอนโหล
2 บวก 2 เป็น 4 3 บวก 3 เป็น
ไม่ใช่ของโดเรมอนตอนนี้เราอยู่ในเรื่องของแฮร์รี่พอตเตอร์
อ๋อนี่ทุกคนจำได้ว่าที่แคมป์กลางป่ามันมีบ้านต้นไม้อยู่
เธอพูดถึงอาณาจักรบ้านต้นไม้ที่มีมนุษย์หมาป่าเหรอ
ใช่ถูกต้องแล้ว
ใช่
เธอจะไปกันที่นั่นจริงๆเหรอ
ไม่ได้
เรากลัว
แต่ว่าถ้าเกิดออกไปจะโดนหลอดวอเตอร์ปื๊ดจับกินหรือเปล่าอ่ะ
ตอนนี้เธอเป็นดอดวอเตอร์ปืนเหรอ
ใช่
แต่ศาสตราจารย์บอกกับเราว่าเราไม่ควรไปในป่าแห่งนั้นอาณาจักรบ้านต้นไม้อะมันมีมนุษย์หมาป่าอาศัยอยู่
ใช่มันน่ากลัวมากเลยนะ
เราไม่ควรไปอย่างยิ่งเลยแหละ
ศาสตราจารย์ห้ามไม่ให้ออกไปจากเมืองเวทมนต์นะ
ในวันนี้เราจะไปแคมป์กันพี่มีข่าวกรองมาว่ามันมีพายุจะเข้าที่อาณาจักรบ้านต้นไม้ของเราแล้วพี่เป็นห่วงว่าอาณาจักรของเรามันจะล่มสลายเราจะต้องไปอยู่ที่นั่นและเฝ้ายามกันทั้งคืนในค่ำคืนนี้วันนี้เราจะไปแคมป์กลางพายุกัน เอาล่ะ ยิ้มไหม
เฮ้ย
ยิ้มไหม
นี่มันไม้กวาดนิมบารุ2001นี่
ใช่
ในประเทศมันมาจากไหนอะ
เราอยู่ในเวทมนต์เราขึ้นกันเลย
นั่นไม่ใช่ไม้กวาดนะนาย
มันเหลือแค่นี้นะ เราไปกันเถอะ
เล็งตัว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 เล็ง
เฮ้ยเพื่อนๆตอนนี้เรามาในดินแดนที่มันมีมนุษย์หมาป่าแล้วเราจะประมาทไม่ได้นะเข้าใจไหม
เข้าใจ
เอาล่ะ
อันตราย
ค่อยๆเดินไปเวลาเราเจอเฮ้ย ทุกคนตามมานี่ เสียงอะไรนะเฮ้ย เธอทิมมี่
ทุกคนมาทำอะไรที่นี่
ที่มีนั่นแหละมาทำอะไร
เธอนั่นแหละมาทำอะไรที่นี่
ฉันได้ยินเสียงเหมือนมนุษย์หมาป่า
มนุษย์หมาป่าอย่างนั้นเหรอ
พวกเธอคิดไหมว่าเขาเล่นใหญ่ของพวกเราเอง
โอ้ my god
ไม่
ใหญ่แค่ไหนนะ
เอาประมาณนี้แหละกำลังดี
เอาประมาณนี้นะ
ทิมมี่เธอมาทำอะไรที่นี่ถ้าศาสตราจารย์มาเห็นเดี๋ยวเขาก็ว่าเราหรอก
ฉันอยากพิสูจน์ว่ามันมีหมาป่าจริงหรือเปล่า
แต่พวกเราเป็นห่วงว่าอาณาจักรบ้านต้นไม้ของเราจะล่มสลายหรือเปล่าเพราะวันนี้พายุจะเข้า ที่นี่มันค่อนข้างที่จะอันตรายเลย
ใช่
ถ้าเกิดทั้งสองอย่างมาพร้อมกันเราแย่แน่เลยศาสตราจารย์มาเจอก็แย่อีกอะ
เฮ้ยเราไปด้วย ใช่แล้วเฮ้ยงั้นเราไปด้วยกันไหม
เดี๋ยวศาสตราจารย์ได้ยินศาสตราจารย์มาจากไหนไม่รู้ศาสตราจารย์ทิมมี่
ให้ทิมมี่ไปด้วย
แฮเม โฮเมโอกอสรอนวิสบอสลอร์ดวอเดอร์ปืดเอาไม้กายสิทธิ์ขึ้นมาไม้กายสิทธิ์ของเธอทำไมมันยาวขนาดนี้ล่ะ
มันแก่กล้าตามเวทมนต์ดูของวัน
จะใช้เวทมนต์ยังไงอ่ะ
ไม่รู้เลยคนละที่คนละทางเลยอะ
หวังว่ามันจะไม่กระจายโดนเพื่อนใช่ไหม
มันจะโดนเพื่อนเอานะเวลาเธอคุมพลังของเธออยู่ใช่ไหม
อยู่
นี่คือไม้กายสิทธิ์ของนายเหรอนินจาเต่า
ใช่แล้วบิสโลฮา
นั่นไงนายกลายเป็นเต่าแล้วจริงๆด้วย เธอลองพุ่งไปด้านหน้าสิคาถามันจะต้องไปด้านหน้าแต่ของเธอน่ะพุ่งไป ทำไมมันวนกลับมาโดนตัวเธอเองล่ะ
เฮ้ย
เธอคิดสคริปต์ไม่ออก ศาสตราจารย์รู้ศาสตราจารย์ต้องด่าเธอแน่เลย
ของเราเป็นไม้ต้นงิ้วเพิ่มพลังด้วยหนวดมังกร
ฉันจะต้องหวังพึ่งเธอแล้ว
นี่คือความพลิ้วไหวและความธรรมชาติมันจะทำให้เรา
เฮ้ย
ถาม
เฮ้ย
อะไร
ลอร์ดวอเดอร์เปิด
ว่า
นายคิดเหมือนเราเลยไหม
ใช่ไม่มีใครปกติสักคนอันนู้นก็ใหญ่ไปอันนี้ก็เล็กไปนู้นก็เป็นง่าม
ว่าแต่ละคน ทำไม นั่นดูของนายหน่อยสิ
นี่ไง
อันนี้ไม่ใช่ไม้คาถานะเนี่ยคือไม้เท้า
พวกเราทุกคนเราต้องรีบไปที่อาณาจักรบ้านต้นไม้แล้วเพราะตอนนี้เนี่ยพายุจะถล่มแล้วมันจะอันตรายเกินไปไปกันเถอะ เฮ้ย
พวกเจ้า
ใช่เหรอ
แอบหนีออกไปแล้วใช่ไหมข้าเคยบอกใช่ไหมว่าป่านี้มันน่ากลัว ทำไมถึงกล้าขัดคำสั่ง
ผมพยายามห้ามปรามเพื่อนแล้วแต่ว่าเฮเมเขาบอกให้พวกเรามา
ใช่คนนี้เลย ไปเลยเคลียร์เลย
อ้าวศาสตราจารย์ โห
เธอบอกไปสิเธอบอกไปสิว่าทำไมเรามาที่นี่เอาเนียนๆดูศาสตราจารย์ทำโทษเราเร็วๆ
บอกเหตุผลมาถ้าไม่เข้าหูแล้วก็โดนดี
เขาบอกว่าให้มาดูบ้านต้นไม้เพราะว่าจะมีพายุฝนตกลงมา
ใช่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 ครับใช่ใช่เราก็เลย
เดี๋ยวมันจะอารมณ์
ใช่
นี่ข้าต้องเชื่อเหรอ
ผมคิดบทมาแค่นี้ผมคิดบทมาแค่นี้เราไปกันต่อดี
ข้าว่าพวกเจ้ารีบเข้าบ้านต้นไม้เถอะมันจะมืดแล้วฝนกำลังจะมาด้วย
ไหนๆเราก็ติดกันอยู่ที่นี่แล้วใช่ไหมออกไปไม่ทันแล้วอ่ะผมว่ายังไงเราก็ต้องแคมป์กันที่นี่นะศาสตราจารย์
งั้นเราอยู่นี่สักคืนหนึ่งเลย
ใช่เอาชีวิตรอดกันที่นี่ดีกว่า
โอเค
อยู่ใกล้ๆกันหมดเลยป่ากลางคืนมันน่ากลัวนะ
ใช่ใช่
แต่จะมีมนุษย์หมาป่าที่มีจริงๆหรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่ว่านะ
จะมีพายุอีก
เราพูดเสียงธรรมดาได้ไหมผมแสบคอ
ก็ดีเพราะวันนี้ศาสตราจารย์มีเครื่องมือมาให้พวกเจ้าได้ใช้กันตอนคืนด้วย
เพื่อตรวจจับพวกพลังแบบผู้คุมวิญญาณเหรอ
ใช่พอดีศาสตราจารย์ไปดูช่องอีปิกทามมาแล้วชอบ ก็เลยไปเช่ามา
ศาสตราจารย์ทำตัวเหมือนพี่แก๊สเลยเวลามาช่องผมเขาจะฝากช่อง
ครับ
ศาสตราจารย์เหมือนกันเลยอ่ะ วันนี้พวกเราเพื่อนๆเราจะมาแคมป์กันที่นี่ในอาณาจักรบ้านต้นไม้1 วันนี่คือทางขึ้นศาสตราจารย์เนี่ย
ถามศาสตราจารย์ยัง อาจารย์มีคาถาเอสคาปูชิโน่ปุ๊บขึ้นเลยดูนะผมกระโดดแล้วมันจะจำเลยนะ ตัดให้ด้วยนะ โอเคนะ
เอายังไงดีอ่ะ
ไม่มีแกล้งศาสตราจารย์นะ
ไม่มี
เด็กเวรพวกนี้
ได้ไหม เขาทำได้ไหมล่ะทิมมี่
นั่นสิเขายิ่งเขาไม่ค่อยดีอยู่ด้วย
เคยคิดว่า
จริงๆศาสตราจารย์ปกป้องเราอยู่ข้างล่างดีกว่าไหม
ผมคิดว่าศาสตราจารย์ไม่น่าจะไหวเพราะผมเคยเจอมาแล้วมันเจ้าเล่ห์มากเลย
เหรอ
เอาล่ะเราเจ้าของขึ้นไปกันคนละอันได้ไหมถือขึ้นไปได้ไหมปีนขึ้นไปได้เอาล่ะถึงแล้วข้างบนนี้บ้านอาณาจักรบ้านต้นไม้ของเราตอนที่หนึ่งของเรานะเป็นแม่มดตอนนี้เราเข้าสู่ตอนที่สองแล้วนะรู้ปะ
ยังไง
ในคลิปเดียวเรามีตอนที่สองเลยคราวนี้เราจะเล่นเป็นชนเผ่าอาลีบาบาโอ้ วันนี้เดี๋ยวตอนกลางคืนเราจะมีกิจกรรมแบบว่าพิสูจน์หน่อยว่ามีเจ้าที่เจ้าทางที่นี่ไหมเพราะอนาคตเราจะขยายอาณาจักร
นี่ดูของเวทมนต์วันนี้
อุปกรณ์ ของอาจารย์
โอ้จัดเต็ม
นี่คืออุปกรณ์ในการหาอาวุธอเมริกพกไว้ดิ
ได้
อันนี้เอาไว้เก็บขยะนะครับมีข้าวสารเราจะทำอาหารกินกันเลยอย่างแรกเพราะว่าวันนี้เราเดินทางมาเอาจริงๆผมยังไม่กินข้าวเลยหิวชิบเป่งเลย
ลองให้ทับทิมทำไหมเขาทำข้าวเก่งมากเลย
วันนี้ผมเอาเมนูราเมงมา
อุ้ย
ต้มราเมง
ของโปรด
ตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าฝนเนี่ยมีโอกาสที่จะตกนะครับเพราะว่ามันเริ่มร้อนแล้วก็ชื้นด้วยมันมีโอกาสที่ฟ้าจะผ่าต้นไม้และต้นไม้จะถล่มลงคราวนี้มันจะเป็นจังหวะที่เราจะสนุกที่สุดครื้นเครงที่สุดทุกคนพร้อมที่จะสนุกไหม <laughs> มันมีโอกาสแต่ 0.000 กี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้คุณเห็นไหมต้นไม้เยอะแยะมากมายอ่ะมันยังไม่โดนฟ้าผ่าเลยอ่ะเราจะโชคร้ายขนาดนั้นไหม
มันก็มีสิทธิ์มันก็มีสิทธิ์นะ
<laughs> พวกเรามาแคมปิ้งพวกเรามาแคมปิ้งพวกเรามาแคมปิ้ง
มาแค่ไม่พวกเรามาแค่
มาได้แต่อย่าขยับเยอะ
โปมีแพ้
ดูพี่ได้พี่ที ผมโดนยุงกัดนะครับยุงป่ามันเยอะมากผมบอกแล้วเราต้องรีบก่อไฟเอ้านั่นไม้กายสิทธิ์ฉันหรือเปล่า ทำไม
ใช่ไหมวะ
เธอทำร้ายจิตใจเราจะกลับมาเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์กันตอนนี้
ลอนวิสบอสเอามาให้ค่ะ
อาจารย์สแนปอาจารย์สแนปครับรอนบิสจอนเขาเอาไม้กายสิทธิ์ของผมไปทำฟืน
ทำไมเขาก็
ลอนวิสบอสเอามาให้
เ
อาหารแมวไหม
ฮอไม่โอกาส
อย่าให้อาจารย์กล้าออกไปทำร้ายร่างกายนะอาจารย์กลัวอยู่นะอย่าทำผิดกฎกันฟังด้วย
อย่างแรกที่เราจะทำเมนูที่เรามีขอดูหน่อยได้ไหม
ได้เลย
นี่คือเกี๊ยวซ่าสไตล์ญี่ปุ่นไก่ป๊อปนะครับแล้วก็มีโอวัลตินสำหรับใครชงมีหมูสไลด์กินกันนะครับทุกคนแล้วก็มีทงคัตสึราเมนเริ่มมีการก่อไฟแล้วนะครับทุกคนอย่างแรกที่เราจะทำกันตอนนี้เนี่ยเราจะไม่ทำอะไรเลยนะครับตอนนี้คิดแค่ว่าจะกินอะไรก่อนเพราะผมหิวมากหิวไหมเมย์
หิว
โอเค ตอนนี้นะครับอยู่ด้านล่างกัน เดี๋ยวพี่นั่งกับเองไอ้แปะแล้วเดี๋ยวข้างบนนะครับทัพทีมแล้วก็พี่กรณ์แล้วก็พวกเอกเขากำลังทำอาหารกันอยู่ นี่เป็นครั้งแรกที่ทุกคนเห็นการใช้ชีวิตของพวกเรานะครับ มองไปทางนี้เนี่ยมันบังแดดบังฝนด้วยถ้าเกิดฝนตก ข้างๆนี้จะเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะเป็น slope นะไม่ได้ตั้งฉากขึ้นมาแบบนี้นะครับ มัน slope ไปทำให้ผมสามารถพิงแล้วก็นอนอย่างนี้ได้ แผนการต่อไปของเราคืออะไรรู้ไหมครับ ทุกคนเห็นต้นไม้ตรงนี้ไหมไกลๆตรงนั้นเนี่ยมันคือต้นไม้ต้นหนึ่งที่สูงพอสมควรเลยนะครับที่มันเป็นดอกตรงนี้ คราวนี้เนี่ยเราจะเคลียร์ป่าเข้าไปนะครับแล้วก็จะมีสะพานเชื่อมไปเรื แล้วก็นี้จะเป็นอาณาจักรบ้านต้นไม้อีกต้นหนึ่งที่ผมชิ่งตรงนี้นะแล้วเดี๋ยวเราจะดูกันอีกทีว่าเราจะชิ่งไปตรงไหนต่อได้บ้างทำกับดักเหรอ
ใช่แล้ว
โอเคมันเป็นไอเดียที่ดีนะครับเพราะว่าพี่อยากได้รั้วหนามอ่ะมันพอจะทำได้ป่าวะ
รั้วหนาม
รั้วหนาหมอ
เรื่องง่ายเลย
อ๋อได้
ชิวจัด
เพราะว่าแถวนี้มีไม้เราทำได้
เอา ไปดูข้างบนดิ หิวแล้วอ่ะ
ไฟได้แล้วนี่ไง
เห็นเลย
เมนูแรกจะเป็นเกี๊ยวซ่า
เกี๊ยวซ่าเลยเหรอ
ใช่ แล้วก็ไก่ทอด
อ๋อโคตรน่ากินนะทุกคน
เกี๊ยวซ่า
อร่อยไหมอันเนี้ย
อะไร
อร่อยขนาดไหนทำมือสิยาย
ทำให้กิน นี่อะไรขนาดนี้เลย
มาแล้วก็จ๋า
ระวังน้ำมันกระเด็นนะจ๊ะ
ทุกคนดูนะจ๊ะนี่คืออาหารป่าของพวกเรานะจ๊ะ
อาหารป่าไฮโซมาก
โอ้เฉียบเฉียบ ใส่เลยครับ
ใส่ได้เลย
ทับทิมนะครับวันนี้เราจะได้กินฝีมือทับทิมด้วยนะน่ากินมากเลย หอมช่วยอ่ะ ความสุขของการแคมปิ้งที่หนึ่งคืออะไร
คือการทำอาหาร
แล้วเอามากินใช่ไหม
ใช่
แล้วก็มีเพื่อนๆเรา
ใช่
เฮ้ยเยี่ยมใหญ่ เอาล่ะทีนี้กระโดดลงไป
ไม่
อันนี้ก็ต้มน้ำนะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะร้อนแล้วก็จะมีเกี๊ยวซ่ามาแล้ว หนึ่งชิ้นกินกันก่อนวิเอกออกมาแล้วทุกคนปรบมือปรบมือ เจ๋งว่ะ
ได้แต่อย่าเขย่า
มีแก้วครับเอกเอาแก้วมาเสิร์ฟนะครับตอนนี้แก้วนี้
วันนี้
เอกเอาโอวัลตินไหมหรือใครจะเอาไหมกูเอาพี่เมย์เอามีใครเอาอีกไหม
เอา
เอาพี่ก๊อตเอา
ด้วยเอาด้วย
เอาเลยค่ะครบเลย
โอเค4แก้วพอดีเดี๋ยวรอน้ำมันร้อนแป๊บนึงโอเคน้ำจิ้มมาลองดู มันต้องแบ่งเป็น6 6โอ้ เดี๋ยวมาลองชิมกันก่อนนะครับร้อนมากนะครับ กรอบแบบดูดิ รูปร่างดิเป่าให้หน่อย
นุ่มใน
เป่าแรงๆหน่อยโอ้ยร้อนไหนน้ำจิ้ม ขอบคุณครับผมมาแล้วครับผมน้ำจิ้มครับ
เทลงไป
แบบบ้านๆวันนี้นะครับมื้อนี้อาหารต้อนรับเอกแล้วก็ทับทิมมานะแต่ผมขอกินก่อน ปกติเขาต้องให้เขากินก่อนใช่ไหม
ใช่
ชิวๆนะ
ไม่เป็นไรหรอก
ฮะ
อุ้ยเสียงกรอบมากอีกคำหนึ่ง
โอ้โห
ขอกินมั่ง
เขาจะกินหมดกันแล้วนะ
เข้ามา
จะหมดแล้ว
ได้เลยเราแบ่งให้เขาพี่หน่อย
โอเค
อ้าวแล้วที่ไม่กินเหรอยังไม่กินเหรอ
อ๋อได้
อ๋อแล้วทีเราน้ำจิ้มอยู่
กล้องไปไม่ถึง
จานหน่อยที่รัก
กล้องไปไม่ถึงมาเร็ว
มันร้อนนะมันร้อนมากเลยนะ เป่าให้ด้วยเย้ น่ารัก
เป่ากินเอง หยอกหยอกหยอก
อะไรให้ลองเอกกินให้ลองเอกลองกิน
เหมือนคนแก่เดินเลยอะแต่ตาจุน
ลองดูเอกชิวๆ ตอนนั้นโอ้
ร้อนไหม
แซ่บมันต้องร้อนมัน อ้ายแล้วทีมระวังร้อน
เฮ้ยอย่าเขย่าดิ
ไก่ป๊อปมาระดับสูตรมิชลินอันนี้เลือกมาแล้ว ห่อละ60 กว่าบาทแซ่บมากอันนี้คือไก่ป๊อปนะครับเป็นสูตร spicy แต่ว่ามันไม่ได้เผ็ดหรอกมีกลิ่นพริกเบาๆนะเบาๆนะครับ ว้าวว้าว ไก่ป๊อปไก่ป๊อปไก่ป๊อป
ไก่ป๊อป
กำลังดีกำลังดีไม่น่ากลัว
โชว์นะแม่ นี่ครับผมขอพิงหน่อยนะ
บรรยากาศยามเช้า
ยามเย็นนะ ชนหน่อย
ชน
โทษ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  โคตรร้อน
เข้มข้นมาก
ใช่โคตรร้อน ร้อนแบบร้อนมากเลย รอมันเย็นก่อน
ร้อนไง
ต่อไปเดี๋ยวเราจะลงไปดูทหารเราหน่อยว่าเขาสร้างอาวุธอะไรกันยังไงบ้างแต่เราต้องขอกินให้อิ่มก่อนนะ
นี่ไก่ป๊อปได้แล้วจ้า
อันนี้คือเมนูที่2ของเราในวันนี้แล้วเราจะกินกันให้ดูนะครับ
ร้อนนะ
เหรอ
ร้อนเลย
ใช่
นะอาแม่ไปคีบไว้คีบไว้ คีบนี่เอาแบ่งด้านนู้นกินด้วย
ได้เลย
ไหน
ดู
ไปซี่
ว้าว
กรอบมาก
อุ้ยร้อนจริง
อุ้ยอันนี้
ร้อนอะดิ
อาคีบให้
ไหนหอมไหม
บริการ
ดีอ่ะเขามีแฟนบริการอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อร่อยนะแต่ว่าเวลาเราทอดด้วยไฟแรงอ่ะมันจะอร่อยมากเลยนะสังเกตดูอะไรที่มันต้องใช้ทอดนะครับโอเคทุกคนกินรอตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะลงไปดูทหารผมหน่อยทหาร พร้อมยังจะลงไปตรวจแล้วนะ
ไม่มีคนตรวจงานด้วย
โอเคเสร็จกับดักแล้วนะครับเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกันพวกเรากองทัพ ร่วมกันตั้งอาณาจักรอะไร
อันนี้เป็นกับดักลุมพาง
โอเคเราสร้างกับดักมาแบบไหนบ้างไหนลองอธิบายให้กับผมฟังสิทหาร
มานี่ก่อนเลยมานี่ก่อนเลยตอนนั้นเบรกไว้ก่อน
ทหารบอสมีอะไรมานำเสนอผม
มองออกไหมว่าเป็นกับดัก
ไม่รู้
เห็นไหมการที่ศัตรู
รู้เหรอ
มองไม่ออก
ใช่
นี่คือสิ่งสำเร็จที่เราสร้างกับดักเห็นปะ
ถ้าเขาเดินมาปั๊บแล้วเขาจะโดนหนามที่หมีเหรอ
ถูกต้องแล้วจริงแล้วจะทำล้วนแหลมอย่างนี้เลยแต่ปักไม่ลงก็เลยเอา ข้างมาใส่
เป็นหลุมพรางถ้ามีใครเดินลงไปเหยียบปุ๊บมันจะตกปุ๊บลงมาเลย
เหรอ
ใช่
นี่นะ
เฮ้ยระวัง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 
ไอ้แป๊ะ อะไร
เรียกเฉพาะสัตว์ที่มีความชั่วร้าย พี่อูเป็นคนดีไง
ไม่ถ้าเกิดมีอะไรที่นิยามคำว่าชั่วเนี่ยผมเนี่ย number one เลยนะ มีอะไรน่าเสนออีกไหม
นี่ตรงนี้เลยมาทางนี้
อันนี้ของปืนเหรอ
ใช่ตรงนี้จะเป็นกองฟางซึ่งอาจจะดูว่าไม่มีอะไรสมมติว่ามีศัตรูมาฝั่งนี้ปุ๊บเราอยู่ข้างบนเราโยนไฟลงมาแล้วไฟจะจุดฟางบูม
อ้าวแล้วมันไหม้บ้านเราไหมเฮ้ย
เราไม่บะ ผมลืมคิดข้อนี้ไปผมลืมคิดข้อนี้ไป
เรียบร้อยบ้านพัง
พวกคุณมากันจนตะวันลับฟ้าทำได้แค่นี้ ผมก็อยากจะบอกแค่ว่าเอามือใส่หัวสะกดจับคนละ10 ครั้งปฏิบัติ ทุกคนหยุดไปพักได้ยกเว้นไอ้แป๊ะทำล้อเลียนผู้คุมปั่นจิ้งหรีด10 ครั้งปฏิบัติ7พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ต่อไปจ ฮือรืออีกไหมน้องรัก
ไม่ครับ
ไปทำหน้าเหมือนเต่าดิน่ารักน่ารักที่สุดในโลกเลย
พี่ผมว่าตอนเนี้ยเราต้องตั้งหน่วยรักษาการแล้วอ่ะ
ใช่ตอนนี้เนี่ยมันมืดแล้วนะครับทุกคนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะแต่งตั้งให้สารทหารเหมือนเดิมแล้วกันอยู่ด้านล่าง
ผมด้วยได้ไหม
โอ้โห
สี่ทหารเลย
อันนี้นอนอยู่เฉยๆก่อนเดี๋ยวเป็นภาระเองเอาล่ะตอนนี้เดี๋ยวเราจะแจกจ่ายกันก่อนกองทัพเนี่ยต้องเดินด้วยท้องเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะให้ดูอาหารของพวกเราโคตรน่ากินโอ้โหโคตรน่ากินเลยอ่ะน้ำลายสอแล้วเนี่ยโอ้โหสุดยอด
ผมมีเสบียงมาเพิ่ม
โอ้โห นี่
เราแบ่งราเมงกันหน่อยครับแบ่งราเมงกันหน่อยตอนนี้มีตะเกียบนะครับเดี๋ยวผมจะลองกินกันก่อนว้าววันนี้เดี๋ยวเราจะกินเมนูนี้กันนะครับผมราเมงบนบ้านต้นไม้ใช่ไหม
ใช่ ดูควันทุกคน
นี่
กินกันแล้วเหรอ
แล้วคนอื่นไม่ได้เหรอ
ได้เดี๋ยวอันนี้เอาให้พี่เอกกับทัพทีมก่อนนะ
เอาได้
แบ่งให้หน่อยได้
อันนี้เรากินด้วยกัน
ได้เลยเดี๋ยวแบ่งให้
ทำมานี่ด้วย
มาเลย
แบบนุ่มมาก
โอ้ยกินลำบากว่ะอเมกินคนละถ้วยได้ไหม
เอาไปเลย
ลำบากที่เป่งเลย
อร่อยอ่ะ
ไม่คลิปนี้จริงๆแล้วครับทุกคนเรามาแคมปิ้งปิกนิกกันเฉยๆแต่ตอนนี้เดี๋ยวแยกย้ายกันกินข้าว
ใช่
เดี๋ยวพาไปดูด้านล่างด้วยว่าใครกินข้าวกันยังไงที่นี่อร่อยไหมเธอ
อร่อยมากเลย
โอเคกินแล้วแล้วเอกซี่ล่ะเอกซี่ได้กินอะไรเปล่า
กินฮะ
เอกซี่อยู่ในรังไม่ออกมาเลยอ่ะ
น้ำเปล่าอร่อยมาก
เอาจริงเหรอ เอกซี่ไม่กินเหรอเอกซี่เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จเดี๋ยวเราจะมีภารกิจกันเราจะไปพิสูจน์สิ่งลี้ลับจริงๆแล้วเราอยู่บนนี้ไหม
ข้างล่างหรือข้างบน
เราถามบนนี้เลยไหม
นี่อย่าเลย
ทำไม สูงเฮ้ย ฝนลินหรือเปล่าวะ
ว่าโดนแขนเลย
เฮ้ย ฝนน่ะ เฮ้ยฝนตกหนักแล้ว
เฮ้ย
ฝนตกหนักแล้วทุกคนระวังระวัง เข้าก่อนโอ้
เฮ้ยฝนตกแล้วแป๊บผมเปิดเพลงฝนยังฝนเฉย
เอ้าพี่ก๊อตแล้วพี่ก๊อต โรยน้ำใส่อูทำไมอ่ะ
เออก็ล้างหม้อ
เอ้าโอ้โหแล้วไปล้างอะไรตั้งสูง
แล้วเอกเปิดเสียงฝนทำไมอ่ะ
อ๋อผมสร้างบรรยากาศครับ
เฮ้ยทำไมมันสั่น
อะไรอ่ะ
เอ้ามันหยุด เอกมันหยุด
สั่นหรือเปล่า
ไม่ได้สั่น
นี่มันจะถล่มปะเนี่ย
ไม่
แปะ
ครับ
ทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไรผมยืนอยู่เฉยๆเลย
ไอ้แปะลองเขย่าต้นไม้ด้านหน้าที่อยู่ยืนอยู่ดิเดี๋ยวมันเนียน ไม่ใช่ว่ะอันนี้คืออะไรครับเอก
ถล่ม
มันถล่มไม่ได้เราอยู่กัน8คนยังไม่เป็นอะไรเลย
ใช่
ผีเปล่า
เอาแล้วมาถูกวัน
ก่อนเต็มเลย
เราลงไปลองพิสูจน์กันไหมเอก
อุ้ยได้ดิไป
ลงยังไงทีเนี้ย เอกจะลงยังไงอะเอกลงได้ปะ
ได้
ดีๆนะเอกจับด้านซ้ายนะไหวปะเอาจริง
จับอันนี้พี่เอก
ไหวไหม
นี่อันนี้
อุ้ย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 
ไหวไหมเอาจริง
ได้อยู่
ๆมองไปด้านหน้าเดินเดินแล้วแบบมองบันไดแบบเป็นเฉียงๆอ่ะไม่ต้องมองลงไปเลยอ่ะ
อุ้ย
อุ้ยขาสั่น
ใช่
ก้าวดีๆเอกจับดีๆด้านซ้ายอันตราย
นั่งก็ได้นะพี่เอกนั่งแล้ว
เออนั่งถลายตูดลงไปอ่ะ
พี่เอกขาสั่น
ทุกคนครับขามันสั่นเองจริง
ไม่ต้องมองลงไปข้างล่างเพราะว่าข้างล่างสูงมาก ล้อเล่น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 ให้อูช่วยปะล่ะให้อูช่วยดีกว่ามันเดี๋ยวอูใส่รองเท้าไปช่วย นี่อย่างนี้อย่างนี้อีกสมมุติเราอ้อมมาอย่างนี้ใช่ไหม
โอเคครับ
เนี่ยขั้นเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยเราเอาขาไปเหยียบเลยเราจับตรงเนี้ยเราจับตรงไหนก็ได้เนี่ยจับตรงนี้ก็ได้เนี่ยแน่นๆเลยนะ เนี่ยแล้วเราก็นั่งปั๊บแล้วเราก็เหยียบเห็นไหมเราจะเหยียบได้แล้ว
อ๋อนั่งแล้วเหยียบ
ใช่เราจะเหยียบอย่างนี้ปั๊บแล้วเราก็ค่อยๆจับเขาเนี้ยลงไปทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นให้ผมไปรอไหมด้านล่าง
ครับรอผมหน่อย
ศาสตราจารย์ผม ศาสตราจารย์ จับมานะจับด้านขวาจับด้านขวาข้างบนจับไว้แล้วก็พลิกหันไปทางต้นไม้ถูกต้อง
ผมจับไว้อยู่
เหยียบแน่นๆเลยเหยียบไปเลยเหยียบปั๊บแค่นั้นแหละถูกต้องแล้วคราวนี้ค่อยๆก้าวลงมาทีละขั้น <laughs> ทีละ step การทีละ step ถูกต้อง ใช่ใช่อยู่นี่แหละ เอาล่ะ โอเคทุกคนรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
มือสั่นนะทุกคนพูดตรงๆแล้วคือแบบอย่างกับพี่อูแบบมันทำให้หายกลัวพอทำให้ลงแล้วลงมาก่อนแต่ขาไม่หยุดสั่นเลย <laughs>
แล้วทับทิมล่ะทีนี้
ทับทิมชิวเลยฮะ
เฮ้ยของส่งมาแล้วโอเคเดี๋ยวเราจะก่อไฟบริเวณตรงนี้นะครับ
เฮ้ย
ฮะ
อูช้าจังเลยเร็วๆนี้เร็วจะหาผีเร็วๆหน่อย โอ้อะไรวะเนี่ย
ทำไมศาสตราจารย์ลงมาแล้วศาสตราจารย์เก่งอะ
แต่ขาไม่หยุดสั่นเลยเฮ้ยอะไรอะอูเอาป่ะเฮ้ยเอาป่ะ
ขอโทษครับศาสตราจารย์ผมจะรีบกลับโรงเรียนแล้ว
เก่งเลยอะ
แต่ว่าเราจะมีซีนขึ้นไปข้างบนอีกเนี่ย
เอาล่ะทุกคนตั้งวงกันเราจะพิสูจน์สิ่งลี้ลับกันณบัดนี้
มาแล้วว่ะ
เอาไปฟังเวลามาหอนนะน้องๆ
เอาอุปกรณ์แยกแบ่งกันไปแบ่งกันไปไหนใช้อะไรครับ
ปลากระป๋องโลซ่าถือไว้
ใช้อะไรยังไงกันเนี่ย
อันนี้ครับทีมอธิบายสิ
อันนี้ตั้งเฉยๆก็พอ
คุณเห็นอะไร
ได้ยินเสียงเฉยๆ
เสียงอะไร
เสียงอะไร
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
จึ๊กหนึ่ง
ได้ยินไม่ได้ยินหรอ
ไม่ได้ยิน
เครื่องเนี้ย
อุ้ยเนี่ยถ้าสมมติมีอะไรไปจับมันมันจะร้องอย่างเงี้ย
ใช่รอบๆ
แล้วลองปล่อยหน่อยอ่ะเขาไม่มีรอบ
ๆใช่เราต้อง reset ใหม่นะ
หมายถึงว่าบริเวณโดยรอบใช่ไหม
ใช่ครับ
สมมติผมเซตวางไว้ตรงนี้
มองออกไหมเป็นกับดัก
กับดักน้ำ
โอ้โหเต็มขาเลย
ใช้ได้ผลเว้ย
โอเคเราไปไว้ตรงอื่นดีกว่า
ตรงที่คิดว่ามีผีอ่ะ
ถ้าเกิดในระหว่างที่เราเล่าไปอยู่กองไฟตรงนั้น แล้วมันมีเสียงขึ้นมา
พี่อูลองเอามือไปใกล้ๆเสาหน่อย
ใช่ ยิ่งใกล้ยิ่งแบบใกล้เสาก็จะยิ่งดัง
เราจะวางไว้ตรงนี้อุปกรณ์อื่นมาเตรียมกันเลยครับทุกคนนั่งรอบกองไฟกัน เอาล่ะทีนี้แหละสนุกสนานแน่จากที่จะมาแคมป์ฟังเสียงฝนเย็นๆพา Epic Time มานอนด้วยกับเพื่อนๆ Hi-End ยังไงล่ะมาพิสูจน์กันแล้วทีนี้
ฟังเสียงผีแทนละกันนะ
ใช่อันนี้เลยเป็นลูกบอลจับการเคลื่อนไหวถ้าเกิดมีอะไรขยับลูกบอลมันจะเป็นสีมันจะกระพริบกระพริบกระพริบแบบนี้อันนี้เราจะกลิ้งเป็นบริเวณโดยรอบ ในระหว่างที่เราเดินอ่ะสักพักหนึ่งมันจะไม่มีไฟใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่มันมีไฟทหารด้านนี้ต้องบอกผมทันทีแต่ถ้าเกิดด้านนู้นมันร้องปั๊บจุดแดงๆผมจะบอกพวกคุณ โอเคเรามีกองไฟแล้ว
เฮ้ย มันดับอ่ะ
อะไร
อ๋อ
ใช่
ไม่มัน
ดับถูก
มันดับ
ก็ดับถูกแล้ว
แล้ว ถ้ามันเด้งขึ้นมาค่อยตกใจ
แต่ถ้ามันมีไฟแสดงว่ามีคนเดินครับ
ใช่ตะกี้มันเป็นเซตไงอ่ะเดี๋ยวผมลองให้ดูหนึ่งลูกอ่ะอย่างงี้สมมติปั๊บอ่ะเห็นไหมมีไฟมันจะต้องป้องกันหน่อยคราวนี้เครื่อง EMF อันนี้เราไม่ได้เดินนะให้ถือไว้หน่อยเผื่อมีคลื่นสัญญาณแล้วบอกแล้วก็อันนี้ตรวจจับความร้อนบริเวณโดยรอบถ้ามีอะไรพี่ก๊อตบอกโอเคไหม
ได้เลย
อันนี้มันเอาไว้ฟังเสียงเฉยๆเวลาเรากดปุ๊บเราจะได้ยินเสียงที่มันอยู่ไกล
โอ้โคตรดัง
ใช่ไหมลองกดดิ
ว้าย ดังมาก
คราวนี้เนี่ยเราจะคุยกับสิ่งที่อยู่ณที่แห่งนี้กัน
เฮ้ย
อะไร ไม่แล้วหลังจากที่ผมพูดว่าโอเคเราจะคุยกับ
ใช่แล้วมันติดเลย
สิ่งนี้ เหมือนเขามาเลยอ่ะเฮ้ยคราวนี้แสดงว่าเขาต้องเดินมาถ้าเกิดมีจริงๆนะเขาต้องเดินมาอยู่ตรงนี้แล้วโอนิกิริโอนิกิริอะไรอีพิกไทม์
ไง
โอ้นี่ไงหมุนให้หน่อย
เอาระดับไหนครับ
เอาระดับกลางๆครับกลางๆ อันนี้จะเป็นตัวที่เอกใช้บ่อยถ้าเกิดถามเนี่ยถ้าเกิดให้เขาแบบว่าเป็นผู้ชายหรือเปล่ามาสีเขียวสีแดงหรือว่าแบบใช่หรือไม่อะไรเงี้ยมันจะขึ้นไฟนะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดมันขึ้นไฟอ่ะมันมีอะไรแปลกๆอ่ะผมจะถามว่าเมื่อกี้เจ้าที่ที่อยู่ณที่แห่งนี้เดินมาด้านหลังผมหรือเปล่าครับมันเซ็ตอยู่เดี๋ยวมันต้องเป็นสีฟ้าก่อนใช่ปะ ถ้าเกิดใช่วิ ถ้าเกิดใช่วิ
โอ้ my god
เอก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 
นี่อันนี้คือเหรอ
เอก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  เอกเราอยู่กัน2 วันมันไม่เป็นแบบนี้เอก
ใช่ อันเนี้ยขึ้นเลยอ่ะแบบเหมือนเขาอยู่ข้างๆเลยตอนเนี้ย
เอก เอกเอกเอกเชี่ยขนลุกมากเลยเอก เอกเอกเอกดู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  เอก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 เราเอามือไงต่อมือสั่นแล้วเอก
เฮ้ยมันร้องโหดมากเลย
เอ้ยชิบแล้วกูอยู่กับเอก2 วันน่ะกูใช้เครื่องนี้มาก่อนหน้านี้2
ใช่แล้วเครื่องเนี้ย
วันน่ะอุทา
ใช่แล้วแช่
Epic Ghost คา Epic Ghost Camp มา ขออีกรอบมึงได้ไหม
ได้มาผมเซ็ตให้
พี่ก็ถือดี
ได้
วิขนลุกแล้วแป๊บนึงนะเดี๋ยวเอาสีเหลือง
โอเคสีเหลืองแล้วโอเคครับเซ็ตเสร็จแล้วเอามือยื่นได้เลย
ทุกคนนะดูนะดูนะสมมุติผมอยู่ตรงนี้นะพอมันเซตเสร็จใช่ไหมมันจะไม่มีสีอะไรเลยนะ เฮ้ย
เฮ้ย
นั่นไง
ไอ้เหี้ยมือสั่นเลยไอ้เหี้ยมือสั่นเลยทุกคนดูนี่นะ
อันนี้ติดพี่อู๋
ดูนี่นะครับดูนี่นะ
อันนี้ก็จะติด
อันนี้ต้องใกล้แบบใกล้มากๆ
อันนี้ ใกล้แบบใกล้มากๆเลยนะอย่างดูนะอย่าพึ่งนะ
เฮ้ย
อันนี้หนูหรือเปล่าอันนี้หนูหรือเปล่าอันนี้หนูหรือเปล่า
ไม่
ไม่อันนี้เหมือนเขานั่งข้างพี่อู๋เลยอ่ะ
มันต้องขึ้นฝั่งเดียวดิ
จริง
ทุกคนจะคิดว่ามันขึ้นง่ายอ่ะคือไอ้ระบบเนี้ยมันทำมามันเป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับบริเวณโดยรอบถ้าเกิดสีเขียวคือรัศมีประมาณนี้เนี่ยมันจะออกมาประมาณนี้อะไรนี้มันจะไกลขึ้นเรื่อยๆแล้วตะกี้ผมเอาแค่นี้ผมจะทำให้ทุกคนเห็นว่ามันไม่แจ้งเตือนนะปกติอ่ะคือเอกเขามาเที่ยวขอนแก่นเสร็จแล้วเราก็ต้อนรับใช่ไหมพามาอาณาจักรบ้านต้นไม้มาแคมปิ้งมาทำอาหารกินกันแต่ก่อนนั้นเนี้ยเราไปถ่ายรายการ
ใช่ ใช่
Epic Ghost Car Epic Ghost Camp มา
ใช่
ไอเนี้ย
ไม่ขึ้นเลย
มันไม่ขึ้นเลยถ่ายวันละ 5-6 ชั่วโมงมันไม่ขึ้นเลยมันเพิ่งมาขึ้นตอนนี้คือตัวจับเซ็นเซอร์มันจะไปซ้ายขวาเพราะฉะนั้นการที่ผมยืนอยู่ตรงนี้มันต้องไม่มีอะไรผมจะปรับเป็นสีเขียวต่ำสุดนิ่งๆไว้นะอันเนี้ย ไม่มีใครอยู่ซ้ายขวาเราเลยนะอันนี้คือมันเริ่มสแกนยังครับ
ใช่เริ่มแล้วครับเนี่ย
สีน้ำเงินคือเริ่มนะถึงมันจะอยู่ข้างๆใครก็แล้วแต่รัศมีนี้มันยังตรวจจับอุ๊ยอ๋อตรวจจับได้อันนี้ตรวจจับได้ อ่ะรัศมีประมาณนี้ตรวจจับได้ไหมเนี่ยตรวจจับไม่ได้
เข้ามาอีกนะเข้ามาอีกเข้ามาอีกเข้ามาอีก
ไม่อีก นี่
โอ้มันต้องใกล้มากอ่ะ
รัศมีความใกล้มันคือต้องตรงนี้แล้วตะกี้ยังไม่มีคนไปเอามือไปอะไรเลย
ใช่
เอางี้เดี๋ยวจะว่านั้น
เฮ้ยโอ้โห
อุ้ย
เฮ้ยขยับอีกแล้วอ่ะ จริง
เคยไหมเคยเอาบอลน้องแบบขยับใส่อย่างนี้ป่ะ
เคยไปแค่ที่เดียวคือโรงพยาบาลร้างครับเอ้ยไม่ใช่โรงหนังร้างที่แบบมีคนเสียชีวิตในโรงแล้วไปตั้งไว้แล้วมันขึ้นสีอย่างนี้แหละ
เคย โรงหนังร้าง แต่ปกติอาจจะเป็นเกือบเป็นอุปกรณ์ที่ตัดทิ้งแล้วเพราะคิดว่าตั้งไว้เท่าไหร่ก็ไม่ขึ้นแต่มัน
มันไม่
ใช่
ดันขึ้นที่โรงหนังร้าง
ศาสตราจารย์เราจะกลับโรงเรียนกันเลยไหม
ฉันว่ามันน่ากลัวนะ
ป่าต้องห้ามมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ฉันกลัวนะ
เฮ้ยไม่โอกาส
ฉันลุกแล้วดีกว่านะ
เดี๋ยวผมขอถามก่อนนี่ก็ยังไม่ถามเลยนี่ยังไม่ไปวิทยุเลย
เพราะว่าเอาจริงๆครับที่ผมเคยได้ยินมาในป่าในเขาอะผีเยอะมากเพราะไม่มีสารมีอะไรผีเยอะมากๆในป่า
โอเคมาคราวนี้ผมจะถามนะครับอันนี้เป็นไฟเอาสี
ใช่
เหลือง เขียวมา ผมจะถามนะครับมีวิญญาณณที่แห่งนี้ไหมถ้ามีขอสีเขียวด้านเดียวครับ เขียวคือด้านซ้ายมือผม ด้านซ้ายมือผมนะ ตรงนิ้วโป้งอ่ะ มันขึ้น
เหมือนเขาอยู่ข้างๆตลอด
ว้าว
เหมือนตอนนี้เขานั่งอยู่กับพวกเราครับ
เออ
ใช่อันนี้พูดจริงๆเหมือนเขานั่งอยู่กับพวกเราจริงๆอันเนี้ยนั่งอยู่ข้างไอ้ปืนหรือเปล่าใช่เนี่ยนั่งอยู่บริเวณรอบๆเราเลยเพราะว่าปกติดราก้อนโกดอะก็ไม่ขึ้นอันนี้ก็ขึ้นแบบแรงมากปกติไม่ค่อยขึ้นเหมือนกันครับ
โอ้โห
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะผมขอเดินไปหน่อยดูผมเตะปุ๊บ
เนี่ยต้องเตะแรงแค่ไหนถึงจะขึ้นอ่ะ
ปุ๊บปุ๊บ เอาแล้วเอาแป๊บนึงนะทุกคนผมจะยืนอยู่ตรงนี้นะซ้ายขวาไม่มีคนนะครับเดี๋ยวเอาใหม่นะแป๊บนึงอย่าเพิ่งสแกนดิไม่ตั้งตัว กลัวอยู่ เอาใหม่นะครับขอสีเขียวใหม่นะมีวิญญาณนะที่แห่งนี้ไหมครับถ้าเกิดขึ้นรอบนี้เนี่ยผมเชื่อแล้ว 100% พี่ก๊อตลองเดินมาหน่อยพี่ก๊อตค่อยเข้ามา เห็นไหมมันต้องใกล้ขนาดนี้ไงมันต้องใกล้ขนาดนี้ไง
น่าเห็นไหม ใช่ใช่ ก็ถ้าฝั่งนู้นก็ได้
โอเคนะพอแล้วพอแล้วพอแล้วตั้งแต่ผมเล่นเครื่องนี้มาผมไม่เคยเห็นมันดังไงผมก็เลยแบบเอ้าทำไมมันดังวะเฮ้ยโอเคมาขอนแก่นรอบหน้าค่อยมานะค่อยมาพิสูจน์นะ ผมว่าน่าจะได้อยู่อ่ะงั้นสุดท้ายเพื่อนๆน่าจะกลัวกันแล้วเดี๋ยวเราจะพิสูจน์ด้วยการคุยนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราจะพอแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองวิทยาศาสตร์กันเครื่องนี้เครื่องคุยกับผีนะครับจับคลื่น AM FM
แต่น้องดูอ่อนแอมากเลย
คลื่นสัญญาณมันไม่ค่อยดีหรือว่าแบตจะหมด
น่าจะ <laughs> แบตหมด
แต่อีกอย่างหนึ่งคือที่นี่เป็นเขื่อนแล้วมันอยู่ไกลเมืองมันอาจจะไม่มีสัญญาณ
ใช่ครับไม่มีสัญญาณ
ผมขอลองหน่อยไม่มีสัญญาณไม่เป็นไรผมขอลองหน่อยเบาเบาไหมอันนี้
ใช่ พี่อูต้องลองเอาใส่หูมันจะได้ยินเสียงอยู่
มีวิญญาณณที่แห่งนี้ไหมครับถ้ามีตอบหน่อยครับเดี๋ยวสร้างศาลให้เลย จริง ดูดิไม่มีเสียงพูดเลยอะเงียบจัดเลยที่เนี่ยไม่มีสัญญาณอะไรเลยครับอยู่กลางหุบเขามันใกล้เขื่อนใกล้แม่น้ำใกล้ภูเขาไปหมดอะผมให้โอกาสอีกแค่ครั้งเดียวมีวิญญาณณที่แห่งนี้ไหมครับถ้าเกิดมีเดี๋ยวผมสร้างศาลพระภูมิให้เลย โอเคเงียบว่ะ
เงียบมากผมมองว่าเขาอาจจะต้องพึ่งพลังงานแล้วแบบ
อันนี้ตรวจจับสนามแม่เหล็ก ไม่มีอะไรเลย
แล้วก็ดราก้อนโกดผมไม่คิดว่าจะได้เห็นมันอีกรอบนึงนะอันนี้คือเมื่อกี้ผมตาโตแล้วแบบตกใจจริงเพราะว่าเห็นแค่ที่โรงหนังร้างกับตรงนี้แล้วก็ไม่ขึ้นอีกแล้วครับไม่ขึ้นอีกเลย
โอเคครับเพื่อนๆครับป่ะเดี๋ยวเราจะกลับแคมป์กันแล้วเราฝนมันไม่ตกนะครับตอนแรกว่าจะแบบมาเอาบรรยากาศชิวๆฝนตกนอนแคมป์กันแต่ว่าไม่ได้นะครับเพื่อนๆสุดท้ายนี้ผมฝากน้องรักผมหน่อยนะครับมิสเตอร์แป๊ะเพิ่งทำช่องยูทูบเบอร์หน้าใหม่ที่พูดไม่เป็นทำอะไรไม่เป็นเลยยิ้มสวยเหมือนเต่า
ผมคิดว่ากลับกันดีกว่า
อะไรนะเหมือนเต่าก่อนเร็วๆเก่งมากน้องฝาก Epic Time นะครับเพื่อนรักของเราด้วยนะครับแล้วก็ทีมมิทามนะครับผมโอเคฝากกดกระทืบไลค์กดติดตามนะครับแล้วก็มีเมพิงบอสเยลโล่ที่โคตรติดเกมไม่อัพคลิปเลยนะครับแล้วก็ก็อตกรีนนะครับแล้วก็มิสเตอร์ปือที่โคตร
ขยัน
โอเค
เออว่ะ
ป่ะเอ้ยอันนี้เจ๋งอันนี้เจ๋ง
ไม่คิดเหมือนกันว่าจะเห็นดราก้อนโกดขยับเพราะว่ากำลังจะโละทิ้งเพราะคิดว่ามันต้องแรงมากจริงๆถึงจะขึ้นนะฮะ
โอ้นี่กีรีมันก็โหดนะจริงๆ
ใช่ครับเพราะว่ามันอยู่พี่อู๋2-3 วันคือไม่ขึ้นเลย
ตะกี้มันสีเขียวประเด็นอ่ะมันสีเขียวแล้วมันขึ้นเลย
พี่อู๋อ่ะเขาไม่ค่อยกลัวไงเขาเป็นคนไม่ค่อยกลัว
คนพันน่ะ
แต่วันนี้เขาขนลุกแบบ
เฮ้ยขนลุกเลยอ่ะเหมือนเราเพิ่งอินด้วยเหรอเราเพิ่งไปถ่ายกันมา
ใช่ผมรู้สึกขึ้น
ผมรู้สึกสมน้ำหน้าเจอที
เอาไป